คำเตือน จัดทำคลิปขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกบ่มีหยังแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมบ่แม่นผู้พิเศษบ่สามารถรู้ล่วงหน้าว่าหวยสิออกตัวไหนในแต่ละงวด ขอให้ทุกท่านโชคดี
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับ หลายๆท่านนะครับที่รอในสูตรนี้นะครับ ซึ่งเป็นชื่อสูตรว่าสูตรอะไรดีนั่นเลยครับที่โชคดีกันมาหลายๆงวดแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้ สูตรนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ ก็สาม หก เก้า สิบสองคู่นะครับชุดบนตรงๆนะครับ ก็ที่ที่ผ่านๆมานะครับ ก็เข้าดีนะครับ อาจจะเข้าบนบ้างล่างบ้างนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเข้านะครับ ตั้งที่ตั้งแต่ลงให้ก็พลาดมานะครับ แค่งวดสองงวดเนาะเออนะครับ ยังไงก็ต้องตามต่อนะครับ สูตรนี้ก็คือผมแยกหลักหน่วยมานะครับ เนี่ยของสูตรนี้แหละนะครับงวดที่แล้วให้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็มาศูนย์งวดก่อนศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ หลักหน่วยนี่สูตรนี้นะครับ ผมแยกเป็นตารางออกมาแบบนี้ก็คือเข้ามาแล้วนะครับ ในสี่งวดติด ก็ถ้าเอาจริงๆนะครับสี่ตัวนี้นะครับ ติดยังไงก็ติดบนมาแน่นอนนะครับ ก็มีงวดงวดนี้นะครับนี่ว่าวันที่สิบหกนะครับมิถุนายนก็หลุดนะครับหลักหน่วย แต่ก็ยังมีในหลักร้อยนะครับ แล้วก็หลักสิบบนเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ติดในงวดนี้นะครับ ก็เข้ามาเนี่ยยังไม่หลุดสักงวดเลยนะครับเนี่ยได้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดงวดติดนะครับ ที่มาในเด่นบนนะครับ แต่เป็นสูตรหลักหน่วยบนนะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำไปตัดนะครับ กับในสูตรก่อนหน้านี้นั่นแหละครับเนาะสูตรนี้นะครับ ที่งวดที่แล้วให้ไปห้าศูนย์ตรงๆนะครับ เดี๋ยวนำมาจับกันนะครับ เพราะว่าถ้าตัดนะครับ สมมุติว่าเนี่ยนะครับเนาะหลักหน่วยตัวนี้ให้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่เราก็แสดงว่าในสูตรเนี้ยนะครับ ก็ต้องเอาชุดที่เป็นหลักหน่วยเก้ากับศูนย์นั่นแหละครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับสำหรับในสูตรนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับ ใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีใครคอมเมนต์คลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยในงวดวันที่หนึ่งนะครับ กันยายนนี้ด้วยนะครับอ่ะครับ ก็มาดูกันนะครับ เอาผลในงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ล่างก็จะเป็นสอง สามนะครับ เสียดายนะครับเนาะสายเฉียดเลยนะครับงวดเมื่อกี้ให้หกศูนย์มาห้าศูนย์ให้สองสองมาสองสามนี่ครับอ่ะงวดนี้เลยครับเข้าเต็มเต็มไปเลยเด้อนะครับเนาะหาในหลักสิบนะครับ เราก็จะนำก็คือนำในหลักนะครับ หลักแสนก็จะเป็นศูนย์ตามมาด้วยในหลักหมื่นก็คือสี่นะครับ แล้วก็ในหลักสิบบนมาสามตัวก็จะเป็นห้านะครับ ห้า ห้า ห้านะครับก็จะบวกสองตัวนี้ก่อนนะครับบวกด้วยเลขคงที่เจ็ดแล้วก็เจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด สี่บวกกับเจ็ดได้สิบเอ็ดบวกกันนะครับเจ็ดบวกกับหนึ่ง ก็ได้แปด ยืนตัวนี้ไว้ก่อนนะครับเรามาคูณข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้จะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด แปด เก้า ห้า เจ็ดนะครับเป็นสามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า นำแปดตัวนี้ นะครับเข้ามาบวก บวก บวกแปด ห้าบวกกับแปดได้สิบสาม ศูนย์บวกแปดได้แปด ห้าบวกกับแปดเป็นสิบสามอ่ะ นี่แหละครับได้แล้วนะครับสำหรับในหลักสิบของสูตรนี้ ชื่อสูตรว่าอะไรดีนะครับ ต่อไปในหลักหน่วย หลักหน่วยนี้เราจะนำนะครับก็คือนำในหลักแสน หลักแสนจะเป็นศูนย์ ตามมาด้วยนะครับในหลักหมื่นก็คือสี่ แล้วก็จะเป็นในหลักสิบบนก็จะเป็นห้านะครับ ตามมาด้วยในหลักหน่วย หน่วยล่างนะครับจะเป็นสาม อ่าก็จะมีคูณบวกนะครับบวก แล้วก็คูณ บวกด้วยเลขคงที่หนึ่งนะครับแล้วก็สองนี่นะครับก็จะคูณนะครับคูณด้วยเลขคงที่สี่ แล้วก็เก้า นะนะครับ หนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งนะครับได้หนึ่ง สี่บวกกับสองนะครับได้หก ห้า สี่ ยี่สิบ สาม เก้านะครับสาม เก้าเป็น ยี่สิบเจ็ด จะบวกกันสี่ตัวนี้นะครับ หนึ่งบวกกับหกก็จะได้เจ็ดนะครับก็มาบวกกับเจ็ด เจ็ดกับเจ็ดก็จะเป็นสี่ เพิ่มไปสองแต้มนะครับ ก็เป็นสี่ ห้า หกลดมาแต้มหนึ่งก็จะเป็นสาม นี่แหละครับสาม สี่ ห้าเหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วได้ห้านะครับอ่าได้แปดนะครับ บวกตัวนี้ได้แปด ก็เพิ่มไปสองแต้มลดมาแต้มหนึ่ง นี่ปุ๊บเพิ่มไปสองแต้มลดมาแต้มหนึ่ง หน่วยบนนะครับแสดงว่าในงวดนี้ก็จะมี สาม สี่ ห้าแล้วก็หกนี่แหละครับ สถิติเข้ามาสี่งวดติดนี่ครับยังไงก็ผมคิดว่าต้องมีต่อนะครับต้องมีต่อนะครับในงวดที่ ห้านะครับห้างวดติด หนึ่งกันยายนนะครับเรามาจับคู่ในสูตรนี้กันต่อเลยนะครับ จับคู่ในสูตรนี้ก็ชนกันในที่สามเนาะหลักสิบก็ตัดไปตัวหนึ่ง ก็จะเหลือสาม แล้วก็แปด อ่านะครับก็จะเป็นสามสาม แปดสาม สามสี่แปดสี่ เฮ้อนะครับตามไหมนะครับในงวดที่แล้วให้ไปอยู่นะครับ เออไม่ก็จะเป็นสามห้า แปดห้านะครับแล้วก็จะเป็นสามหก แล้วก็แปดหกเออนะครับจะตามไหมนะครับงวดที่แล้วนี่ เออนะครับเนี่ยสามตัวนี้นะครับ ก็ชอบก็ชอบตัวนี้ด้วยสามหกนะครับ ก็ลองมาดูนะครับซึ่ง อีกสูตรก่อนหน้านี้นะครับที่สูตรงวดที่แล้วให้ห้าศูนย์ งวดนี้ผมก็คำนวณแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ก็ไหลลงมาจับกันดูนะครับ จะเหมือนในงวดที่แล้วไหมนะครับ ซึ่งหลักหน่วย ก็ไม่มีเลยนะครับเนี่ยในสูตรนี้ หลักหน่วยไม่มีสาม สี่ ห้าเลยนะครับ ก็หรือว่าเราจะนำสูตรนี้นะครับมาจับกับหลักหน่วยตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะเออนะครับก็อาจจะ หลักสิบเนาะหลักสิบให้เก้า ศูนย์หก หลักสิบเก้าศูนย์หกในสูตรนี้นะครับสูตรนี้เข้ามานะครับ สิบ สิบสี่นะครับอันนี้งวดนี้งวดที่สิบสี่นะครับเข้ามาสิบสามงวดติดนะครับชุดบนตรงๆซึ่ง มันมีงวดหนึ่งนะครับที่หลุดนะครับไปเข้าข้างหน้าเนาะเออเป็นชุดตรงๆนะครับ เนี่ย ในงวดหนึ่งสิงหาคมนะครับหลุดไปเข้า หลุดไปตรงๆเนี่ยให้มาสองหกนะครับ ก็ถือว่านะครับมาตรงๆอยู่เนาะครับเนาะแต่มันไปหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับของงวดล่าสุดก็ห้าศูนย์เนาะผมคิดว่า ถ้าหลักหน่วยนะครับ ถ้าจะเอาตามสูตรนี้ ก็ไหนลองจับมาชนกันนะครับ สูตรเมื่อกี้ให้เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หก อ่าโดยที่ผมจะนำจับหลักหน่วยจากสูตรนี้ไปนะครับก็คือสาม สี่ ห้า หก สาม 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 สี่ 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 ห้า ห้านะครับมา แล้วก็หก ศูนย์หก หก หก อ่านะครับนี่นะครับ ก็ลองดูนะครับชอบชุดไหนนะครับ พอดีบังเอิญว่ามาชนกันตัวนี้ นะนะครับที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นี้ สามหกหกสาม นี่แหละครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าพอจะมีโอกาสนะครับเป็นไปได้ไหมนะครับหรือจะ ยังเป็น สูตรนี้นะครับหรือยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เออนะครับก็ลองดูนะครับลองนำไป พิจารณาดูนะครับผมว่ามีโอกาสนะครับซึ่ง อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ อืม แบบเดิมนะครับของสูตรนี้งวดที่แล้ว สูตรนี้นะครับสูตรนี้งวดที่แล้วนี่เข้ามาห้าศูนย์นะครับ สูตรนี้ให้มา แบบเดิมนี้หกศูนย์นะครับซึ่งมาจับในหลักหน่วยกับสูตรเมื่อกี้ ก็ยังมีศูนย์หกอยู่นะครับ อันนี้ศูนย์หก เออนะครับ อันนี้หกศูนย์ นี่นะครับก็ลองดู นะครับลองดูนะครับว่าจะ พอเป็น เลขไหนได้บ้างนี่แหละครับก็จับมาเปรียบเทียบนะครับจับมาชนกันให้ดูแล้วชอบตัวไหนนะครับเลือกตัวไหนก็เอาตามดวงด้วยครับเด้อนะครับผมที่ผมวงให้นั่นแหละครับเนาะที่มันชนกันเนี่ย อืมนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีเดี๋ยวมีแนวทางอะไรดีๆเด็ดๆนะครับเดี๋ยวผมนำมาแบ่งปันให้ดูกันอีกอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมคอมเมนต์ใต้นะครับใต้คลิปด้วยนะครับใครคอมเมนต์นะครับก็ขอให้ถูกหวย นะครับนี่แหละครับในที่ผมวงให้นี่แหละนะครับเนาะอ่านะครับสาธุเด้อนะครับผู้ใดคอมเมนต์ผู้ใดกดไลค์ผู้ใดกดแชร์ก็ให้ถือเลขนะครับในงวดวันที่หนึ่งนะครับ กันยายนนะครับอ่า นี่แหละครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านไหนเป็นแฟนๆฮานอยอ่านะครับ ผมก็ ทำนะครับฮานอยด้วยหวย ฮานอยนะครับหวยฮานอยไปดูได้ในที่ช่องคนดวงเฮงนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปในทีวีโทรทัศน์ไม่มีนะครับ พิมพ์เข้าไปในตู้เย็นก็ไม่มีนะครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับชื่อพิมพ์ว่าคนดวงเฮงนะครับนั่นแหละครับก็ใครเป็นแฟนๆหวยฮานอยเข้าไปติดตามกันได้นะครับเนาะอ่ะนะครับประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับในงวดที่แล้ว สูตรอะไรดีก็หลักหน่วยก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมนะครับถึงจะหลุดแต่ก็ยังหลักหน่วยยังเข้านะครับเขียนนิดเดียวเนาะหกศูนย์ให้มาห้าศูนย์นะครับ คลิปนี้เป็นของสูตรอะไรดีนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ